กินน้ำเย็นๆรอไปก่อนวันนั้นมาติดอ๊กติดใจ๋ป้อก้ากับน้ำเย็นๆเนี่ย
ที่ใจป้อก้าอู้ม่วน
เออม่วนเนาะมาที่นี่คือ
บ่ได้เข้ามาได้กินน้ำก็ต้องเอารถเอาไปทุกคนนะนะ
อ่านะครับเมื่อกี้มาซ่อหารถเปิดนั่นจองไว้เหมือนแกมันก็จำเพราะจำมาได้
จำไม่ได้เราก็ได้ดีก็ได้วะ
ครับอ่ากันนี่นะครับจองไว้แม่เดือนเนาะอ่าเป็นเดือนละ
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
กึ่งกึ่งเรียน
อ่ากึ่งเดือนกึ่งเดือนครับอันนี้มาเตรียมรถคือพร้อมเรียบร้อยแล้วป้ายก็นี่ครับเหล็กสวยๆงามๆเลยครับได้เป็นป้ายน่านครับอ่าโอเคเดี๋ยวคือลูกค้าตรวจสอบสภาพรถก่อนครับวันก่อนเนาะปีไปพอมาหลายตีละเต้ามาหาผมเนี่ยตีสุดท้ายละหกตีครับพี่วันนั้น
เขามาถึงก้าเขา
นี่ร้านที่หกร้านที่หก
ร้านนี้หก
ร้านนี้เขา
ร้าน
อ่าร้านนี้หกมันคือก็เลยมาถูกใจ
นี่ร้าน
แต่
ว่าแล้วมากินน้ำเย็นๆร้านนี้น่ะไปบ่ค่อยรอดอะ
น้ำเอาน้ำใส่คือกินนะ
เออน้ำ <laughs> หมอหู้ผ่านผ่านวัดไหนมาแหมมันก็อ่าแล้วน้ำเย็นมากินน้ำเย็นๆนี่คือจบเลย
มันขนาดเออ
อ่าเจ้าของเป็นยังไงก็พี่
โอ้ใจดีโอ้ถูกใจขนาดนั้นนะ
ใจดีมันก็เออ อู้กันเปิ้นว่าอู้กันจับกัน
แม่นก็แม่น
นะอู้กันจับกันอู้กันแห้งๆแล้วเขาเข้าร่องกันเพราะว่าเข้าร่องไงเนาะ
แม่น
อ่าเข้าร่องกัน
กินน้ำเลยเนาะ
เนาะมาทีนี้กินน้ำกินยอดกินน้ำมีครับ
ดวงสมพงษ์กันดวงสมพงษ์กันนะ
กินน้ำเย็นๆทีนี้เนี่ยมันจืนชื่นอกชื่นใจเปิ้นมาไปมาหาตีนะเปิ้นมาให้กินน้ำมีนะ
ห้าล้านสิอันนี้ล้านที่หก
นั่นนี่ห้องมาทีนี้ถูกใจเลย
ล้านที่หกมานี่
แต่ตั้งใจนะตั้งใจเรื่องห้าประตูนะ
อืม อื
ใจมาก็กันนี่
มครับ
แต่จะเอาเราที่มีหลายร้านก็มีอยู่แต่บ่
ตัดใจเลยมันนะ
อ๋อครับมานี่ถูกใจแสดงว่าเปิ้งเปิ้งใจปากก้านี่
เอานะมาร้านนี้ โอ้เป็นยัง เออ
เออนะ
ร้านนี้เป็นอย่างนี้ต้องมาตรงนี้
เออนะมันดวงดวงสมพงษ์กันนะพี่เนาะอ่าครับกับ Honda City ครับเจ้าของบัญชีเรียบร้อยละเดี๋ยวก็ขอให้พี่เอาไปใจก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปเดินทางไปไหนก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยขนเงินขนทองเข้าบ้านนักๆหลายๆติ๊กๆเนอะครับผมสาธุขอบคุณครับผมครับปีนะครับครับผมครับพูดถึงว่าน้ำมากินน้ำเย็นๆนี่เป็นจะได้ของก็พี่อ่าเนี่ยพูดถึงน้ำอ่ะนะครับน้ำน้ำจะได้ก็พี่
ใส่เสน่ห์ น้ำใส่เสน่ห์
น้ำใส่เสน่ห์ มาทีนี้กินน้ำเย็นเนี่ยมันชื่นใจเนาะอ่านี่ครับได้กินน้ำเย็นรถบ้านของพยนตการนี่นะได้รถดีแล้วบ่ปอค่าประกันนี่คือถูกแบบซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจนะครับตอนนี้เจ้าของรถ Honda City เปิดฮับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปิดรอเวลากำหนึ่งนะครับเก้าโมงเก้านาทีเนาะอ่านะครับกินน้ำเย็นๆรอไปก่อนวันนั้นมาติดอ๊กติดใจ๋ป้อก้ากับน้ำเย็นๆเนี่ย
ที่ใจป้อก้าอู้ม่วน
เออม่วนเนาะมาทีนี้คือ
บ่ได้เข้ามาได้กินน้ำก็ต้องเอารถเอาไปทุกคนนะนะ
อ่านะครับ
เจ้า
ป้อก้าอู้ม่วนจ๋าหวาน
เจ้า
แม่น
ราคารถแลกแจกแถมขนาดนักนะพี่
อู้ง่ายเนาะเจ้าอู้ง่าย
ของอู้ง่ายครับแม่นครับมาที่นี่ก็คือ
เราร้องง่าย
เขาขายด้วยความจริงใจ
อืม
นะนะพี่นะคือผมจริงใจต่อลูกค้าทุกๆท่านเลยที่เข้ามาก็คือเขาผมก็แนะนำในสิ่งที่ที่เหมาะสมอีไหนคือกับลูกค้าปัจจัยว่าเขา เขาขายแบบคุณภาพซื้อไปได้มีแต่คำว่าสบายใจนะครับเหมือนเจ้าของปีเนี่ยขออย่างมาเนี่ยผมแถมเพิ่มหมดเลยนี่นี่วันนี้ยังบอกนะคือการน้ำมันรถเปิ่นมาส่งนี่ครับไปมาคือเขาต้องมีที่ของมาที่ไม้ที่มือคือเปิ่นไปตัวนะครับนะฮะเขาก็แปลงใจหากันเอาเนาะอ่านะฮะ
เดี๋ยวเปิดมาส่งคนมาเห็นเออ
มาส่งคนใหม่แหมอ่าขอบคุณครับผม
เออ
<laughs> นี่แหละ
เออ
อันนี้คือได้รถถูกใจละนะครับอู้กันจับกันก็ช่วยบอกต่อจิมเนอร์พี่เนอร์หมายถึงว่าใครใครได้รถช่วยแนะนำบอกต่อมาตีเต้นรถบ้านขอบโคยนตการเนี่ยมีแต่รถดีรถงามรถกล้าห้ามประกันหลังการขายให้ทุกรูปแบบนะครับโอเควันนี้ขอบคุณนะครับผมครับกินน้ำเย็นๆจิมเนอร์อ่าจากสวน
ยำน้ำขวัญเนี่ย
น้ำขวดนี่เลยมึงก็สีนี่เลยเนาะ
เออ
ได้เลยเหรอ
เออครับ
ยังไม่ตาครับไปไปเดี๋ยววนมาไม่ให้ก่อน งั้นเปิด
เลิกงามยามดีเลิกหม้อยามหม้อหลังเอาเออเดินทางปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองนะครับ ประกันที่เรียบร้อยนะครับนะลูก้ามากินน้ำเย็นๆที่นี่นะ มันต้องอร่อยว่ะลูก้าว่าอ่าน้ำมหาเสน่ห์เฮก้า ปอก้าก็อ้วนจ๋าหวานครับกูกันจับกัน มาพอร้านที่ห้าร้านที่หกละนี่อ๋อครับได้รถเป็นทีเรียบร้อยครับฮอนด้าซิตี้เดินทางไปที่อำเภอปัวครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากซื้อรถแล้วสบายใจนะครับซื้อแล้วมีรับประกันหลังการขายทุกรูปแบบมาที่นี้นะครับรถบ้านครอบครัวยนตรการบ่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนครับ